ไม่มีสับปะรดอะไรบ้านเราอ่ะ
ดู ดูวิวสับปะรดดูวิวสับปะรดทุกคนสับปะรด เออสับปะรดที่เห็นอยู่บนดอยเนี่ยนะอยู่สับสับปะรดภูแลทั้งหมดเลย
ปูอะไรปูอะไร
ภูแลทั้งหมดเลยแต่ก่อนนึกถึงคิดถึงสมัย สมัยที่แรกๆมาชาวบ้านแถวนี้นะเขาอยู่บ้านบนกระต๊อบบ้านไม้บ้านไม้ไผ่บ้านไม้ไผ่หลังคามุงจากดีทุกคนดูความเปลี่ยนแปลง อืมเดี๋ยวมาอัปเดตครับผมหมู่บ้าน บ้านห้วยน้ำรินบ้านห้วยน้ำรินเนาะ
ใช่
เออเดี๋ยวนี้เขามีเงินสร้างบ้านสร้าง สร้างบ้านหลังเออเออเขาเรียกว่าเป็นปูนเป็นไม้ที่มันมั่นคงมั่งขึ้นมากขึ้น รับจ้างแค่รับจ้าง ทั้งรับจ้างทั้งปลูกเองใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ทั้งรับจ้างทั้งปลูกเองเดี๋ยวนี้เขาเห็นปลูกกับภูแลที่ใส่ถุง สับปะรดลูกเล็กๆอ่ะสับปะรดสับปะรดลูกเล็กๆที่ใส่ถุงขายตามถ้าใครไปวัง วัดพระวงศ์วัดพระแก้วจะเจอที่เขาให้ขายนักท่องเที่ยวตั้งแต่ เอ่อจีนเปิดประเทศรับซื้อ เอ่อสับปะรดภูแลเนี่ยอื้อหือ เป็นรายได้หลักของชาวบ้านเลยนะเดี๋ยวนี้นักท่องเที่ยวนี่ก็คือรายได้เสริมนิดๆหน่อยๆ
ใช่
เพราะเขาไปทำงานไปทำงานบวกกับไอ้ บวกกับอะไรนะ ทำงานด้วย
ใช่
แต่ต่างถิ่นด้วย
ใช่ใช่
เป็นเออเดี๋ยวนี้เขามีโรงงานโรงงานนี่ปลอกกับ
โรงโรงงานเป่าโรง
สับปะรดอยู่ตรงนี้เออผมเข้าไปเที่ยวอยู่ไปเข้าไปเที่ยวอยู่
ใช่ ใช่ใช่โรงงานที่อยู่บ้านปลูกอ่ะ
อ่า นี่มาเห็น ชาวบ้านที่เขาเนี่ยรายได้เสริมแต่นี่กแต่ก่อนเป็นนักท่องเที่ยวเป็นรายได้หลักนะนี่รายได้เสริมไปแล้วรายได้หลักจะปลูกสับปะรด อะแหละก็คือประมาณนี้แหละก็คือคนแถวนี้เขาก็ ใจดีเนาะตั้งเห็นตั้งแต่บ้านเชื่อไหมเห็นตั้งแต่บ้านกระต๊อบกระต๊อบถ้าถ้ารุ่นรุ่นพันนีก็แต่ว่ารุ่นน้องพันนีตอนนั้นก็น่าจะเป็นปหนึ่งปสองอยู่มั้ง
ใช่ พันนีค่ะตอนนั้นเด็กอยู่
ตอนเห็นพันนีก็ต้องแต่อยู่อะไรวะ เด็กหลายคนน่ะตั้งแต่มาอยู่ไปขึ้นมาแบบอาทิตย์ละครั้งอาทิตย์ละครั้งมาดอยเนี่ย
เมื่อก่อนพวกหนูก็ขายของอยู่ค่ะตรง
ทำไมจำไม่ได้เหรอ <laughs> ไม่ได้มาเป็นสิบปีแล้วดิ
ก็จำแต่พันนีค่ะ
คนไหนสวยก็จำคนนั้นสิ เออแต่ว่าบ้านบ้านนี้เขามีสวยเป็นสิบเลยนะ
เพิ่งกลับมาแล้วก็กลับไปค่ะ กลับมาปีใหม่
เออน่าพูดไปโน่น เออ สวยมากใช่ไหม <laughs> แล้วขายได้ดีขายได้ไหมวันนี้ นี่อันนี้ร้านใคร
มากลุ่มแรกค่ะเนี่ย เนี่ยค่ะ
ร้านคุณแม่
ค่ะ
นี่คุณลูก
ไม่ใช่ค่ะ <laughs> มาช่วยกัน
มาช่วยกันมันเป็นอะไรเป็นเป็นสหกรณ์หรือว่ายังไงเนี่ย
ไม่ของเขาคนเดียวค่ะ
ของใครของมันของใครของมัน
ค่ะของใครของมัน
โอ้
ใหญ่ๆก็อยู่
ยายก็ไม่หรอกไปเดี๋ยวไปข้างบนเดี๋ยวเจอยายตะครุบ เดี๋ยวมันได้บอกไม่ได้มานานเลยเห็นนะตะครุบไปหน่อยเดี๋ยวไม่หายหายหายหน้าหายตาไปอีก เพราะมันมีเวลาน้อย รวมมิตรยังไม่ไป
อ๋อ นี่มาเจาะเลยเหรอคะ
มาจอดเลย ดีไหม เห็นไหม ถ้ามันเป็นรวมมิตรรวมมิตรมาแขกก็ไม่ซื้อแบบนี้หรอก เขาก็ต้องแบบ เก็บเงินไว้ตรงเนี้ยเนี่ยดูสิดูหน้าตาคนขายดีสิ <laughs> นายดูนะเนี่ยขายดีไหมวันเนี้ย
ดีค่ะขอบคุณค่ะขายดี
เลยกงตรง เด็กกันเยลาชอชงดุย
ขอบคุณค่ะ
เพิ่งเพิ่งเจ้าเดียวเหรอเพิ่งวันเดียวเพิ่งเจ้าเดียวมาใช่ไหมวันเนี้ย
วันนี้เจ้าเดียวค่ะ
เจ้าเดียว
ค่ะ
น่าสงสารนะ จริงๆถ้าไม่เกรงใจจะเหมาหมดแล้วเนี่ย เป็นคนแต่ว่าเป็นคนขี้เกรงใจ
ไม่ต้อง เกรงใจค่ะ ถ้าจะเหมาหมดเดี๋ยว
Eh, J P.
โอ้ย
กินได้ J P là.
กินได้
C'est quoi? Ouais.
เหมาให้หมดเลยค่ะ
กินได้
C'est quoi ça?
C'est-à-dire que c'est mangeable กินได้ c'est mangeable
Ouais, mais c'est quoi? C'est quoi comme truc? Ça, ça.
Où ça?
Non, ça c'est moutarde, ça nous connaît.
อ๋อ
Ça là-bas.
อ๋อ c'est อันนี้อะไรฮะเนี่ยอ๋อเป็น
อันนี้มันเป็นถั่วเหลืองอ่ะ
อ๋อเป็นถั่วเน่าใช่ไหมถั่วเน่า
ใช่ใช่ใช่ ใช่บอกเขา
La,
<laughs>
ถั่วเน่า
la drogue?
c'est
La drogue?
น้องสเปลาดรอกซี มันทำจากอะไรนะถั่วถั่วเป็นถั่วลิสงใช่ไหม
ใช่ใช่
ถ้าถั่วเน่าคนเหนือเขาจะกินนะ เขาจะกินเขาจะทำกับข้าว
มันต้องตำตำแล้วกินกับข้าว
ทำทำแบบไหนยังไงอะ
ตำเลย
ตามตาม
อืม
เอลาอาคาชิต อาคาชิตบรอย แล้วเก็บไว้กี่วันอะ
นี่ ตากแห้งก่อนตากแห้งได้ไว้ไว้เมืองเท่าไหร่ก็ได้ ห้าปีหกปีก็ได้เนี่ยตามแห้งมาไว้
เออหมายถึงว่าถั่วเน่าก็คือทำจากตามถั่วเฉยๆไม่ได้ผสมอะไรเหรอ
ไม่ไม่ไม่ได้ไปใช้
มีแค่ถั่วใช่ไหม
ตัวเดียว ใส่พริกใส่เกลือใส่ชูรสอย่างเงี้ยใส่
เอาใส่เข้าไปใช่ไหม
ใช่ใช่
Et euh, le cacahuète est broyé mélangé avec euh, du sel, avec euh, des, mais là, c'est le piment et les glutamate. Et puis les
Ah.
นี่ใส่พริกด้วย ใส่พริกด้วยเนี่ย
sachets, on peut euh, garder pour manger plusieurs années.
เนี่ยเนี่ยอันนี้ก็ใส่ เนี่ยเนี่ยเนี่ย ตามตามแล้วใส่
Hmm.
Oui.
เนี่ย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 
Là, ça, c'est le piment. Oh, il est, il est bien, il est bien mûr, hein.
Ouais, t'as goûté, goûté si tu
Ah non, il est sucré, hein.
veux. Goûter. Touche un peu comme ça, après. T'as
Et puis,
t'as les ça va aux toilettes.
อย่างนี้ไม่ได้นะอย่างนี้ไม่ได้เผ็ดเผ็ด
<laughs> ฮะ เออพริกนี่พริกอะไรพริกกะเหรี่ยงหรือว่าไง
<laughs> นี่พี่เขาเรียกว่า
คล้ายๆพริกกะเหรี่ยงนะ
ไม่ใช่พี่ดอยอ่ะ
นี่พริกแดงพริกอะไรอ่ะ
พี่ดอย
พริกดอยเหรอเผ็ดมากเลยนะเนี่ย
เผ็ดมากเลยอ่ะ เผ็ดสุดๆเลยอ่ะ
ฮะ และ tenue de mariage อันนี้ขอถามนิดนึงอันนี้เขาใส่เฉพาะตอนไหน
ใส่ตัวไหนเจ๊เขาเจ๊
ตอนงานแต่งใช่ไหม
อ่ะกึ่งไง
ตาสาตัวไหนก็ได้
ช่วงที่เทศกาลช่วงเวลาสาได้
เอ้สิมันมันมันต้องมันต้องมีพิธีพิเศษสิไม่ใช่ว่าไปดำนาใส่ชุดเนี้ย เออมันต้องพิเศษกว่านี้ใช่ไหมปีใหม่
เทศกาล ค่ะไข่แดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีหลายอย่าง
เออ le mariage la เอ่อ le nouvel an
วี
เออไปไปโบสถ์ล่ะไปโบสถ์
ไปโบสถ์เนี่ยไม่ใส่ค่ะไม่ใส่ใส่ชุดธรรมดา
เอาละไม่เหมือนคนกะเหรี่ยงคนกะเหรี่ยงเขาใส่เนาะตอนไปโบสถ์
แต่ ถ้าแต่ว่าใส่แค่เฉพาะเสื้อกับกระโปรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะใส่อยู่แต่ว่าไม่ใส่หมวกค่ะ
รู้รู้ตัวไหมว่าสวย
แก่แล้ว
อายุเท่าไหร่บอกว่าแก่แล้ว
ห้าสิบไปแล้วห้า
ฮะ
ไม่
ห้า
สิบไปแล้ว
ใส่
สิบปลายเหรอ
ไม่ใส่หมวกค่ะเพราะว่ามันหนัก แต่ว่าเสื้อกับกระโปรงนี่ใส่อยู่ค่ะ
อ้าว แล้วตอนอยากอยากเห็นตอนสาวๆเนาะเขาต้องสวยเนี่ยแต่คนแต่คนอาขาสวยทุกคนแหละ
เอาอัลบั้มเอาอัลบั้มกลับไปไหมคะ
มีอะไรบ้าง
มีอะไรบ้าง
ไหนไหนนั่นนั่น
ไหนไหนเจ๊
เดี๋ยววิวตรงนั้นสวยนะใครทำให้น่ะ
อะไรคะ
ใครทำให้น่ะ
อันไหน ที่นั่งนี่เหรอคะ
นี่นี่ที่นั่งเข้าไปเนี่ย
อ๋อ
เป็นของใครอ่ะของของหมู่บ้านหรือว่าเป็นของส่วนตัว
ของส่วนตัวค่ะ แต่ว่ามานั่งรวมที่นี่ค่ะ
เหรอ
ค่ะ
อันนี้เป็นลานของหมู่บ้านไม่ใช่เหรอเนี่ย
อันนี้ตรงนี้ไม่ใช่ค่ะ
เอาของใครอ่ะ
ของเจ้าของเนี่ยค่ะ
ก็เจ้าของเนี่ย
เจ้าของ
นี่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 ที่เจ้าเจ้าของที่อ่ะเนี่ย
เจ้าของที่ค่ะเนี่ย
โอ้ถ้าหน้าหน้ามาหน้ามามาทำร้านกาแฟเนาะ
ก็ไม่มีคนขายไง
มีน้องสาวป่ะ
ไม่มี มีแต่ผู้ชาย
ไม่มีคนขายไงคะก็เลยไม่ได้ทำ
มีน้องน้องสาวก็มีลูกสาวก็มี
น้องสาวไม่มี
มีหลานไหม
มีหลานไม่มี
พูดแต่มันมันมีความหวังเลยนะ
ทำไมพูดตลกตลก
อ้าว
อ้าวตัดโลด้วยไง
นี้เขาเรียกว่าอูเช
อูเช่
ภาษาอาขานะ อูเชภาษาอาขาและภาษาไทยล่ะ หมวก
หมวก
ถ้าเดี๋ยวมาใหม่ถ้ามีโอกาสจะมาใหม่
ค่ะ ค่ะ
แล้วกลางคืนหนาวๆทำไงอ่ะ
หน้าหนาวก็ห่มผ้าห่มนอนสิคะ
ผมไม่เชื่อ
อ้าว
มันต้องมีอะไรที่ทำให้อุ่นกว่านี้
<laughs>
<laughs> คนนั้นบอกว่ากอดกันนะ
เลยอ่ะ
โอเคไม่ไม่ไม่ อันนี้อันนี้อะไรนะ อันนี้
อันนี้คือของคนแต่งงานแล้วค่ะแล้วก็แบบนี้คือของสาวๆค่ะ
อ่า ของสาวๆชัว
ค่ะ
สาว สำหรับสาวๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ
Là?
เอแล้ว pour pour les femmes
Ah, d'accord.
mariées
D'accord.
คนนะคะจะถือแบบนี้ค่ะ
เออแล้วอยากเห็นคนที่ใส่หมวกที่เป็นพวกแม่ม่ายอะไรเงี้ยสนใจ
Et si la fille célibataire, elle a une grosse tête? Ah, c'est sur mesure.
ต้องวัดก่อนใช่ไหม
ค่ะ ถึงจะเย็บใส่แบบพอดีได้อย่างเงี้ย
ต้องวัดก่อนเออ il faut
แต่บางคนก็
il il faut faire les mesures avant de faire ça อืม
Voilà, c'est ce que je pense, oui, c'est sur mesure, oui.
อืม <laughs> โอเคไปเลยนะบ๊ายบายครับเจอกันโอ้ขอบคุณบ๊ายบายแล้วพี่น้องชาวอาขา อะไรวิวิ ขอบคุณมากครับสนุกสนานเฮฮามาเที่ยวชุมชนโอเค โอ้ โอ้สวยมากเลยเนินเนินเขาโอ้บ้านหลังบ้านดูบ้านหลังนั้น อยู่บนเขาล้อมรอบด้วยไร่กาแฟเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ไร่สับปะรด